กองทุนเนี่ยเป็นกอง Active Fund นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเน้นในเรื่องของการ selection หุ้นเพื่อที่จะหา alpha นะครับลงทุนจากปัจจัยพื้นฐานนี่แหละนะครับแต่คราวนี้ character ที่เด่นๆของกองเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองประเด็นนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับพอร์ตกลยุทธ์การลงทุนนะครับเราจะไม่ได้stick อยู่กับว่าเราอยากจะได้หุ้น value หุ้นถูกจะไม่ใช่ว่าเป็นหุ้น growth นะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับตามแต่ละสถานการณ์แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ากองทุนนี้จะลงแบบ high conviction นะครับก็หมายความว่าจะลงอยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มที่มันจะสามารถทำให้ตัวผลตอบแทนเนี่ยมันเหวี่ยงออกจากดัชนีได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้ลองไปดูในส่วนของตัวหน้าพอร์ตณปัจจุบันนะครับรายชื่อหุ้นเนี่ยคือตอนนี้กลยุทธ์ของหุ้นไดนามิกเนี่ยเราใช้กลยุทธ์แบบบาร์เบล นะครับซึ่งบาร์เบลก็หมายความว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาหุ้นที่มันที่มันมี growth ชัดเจนซึ่งปีนี้มันน่าจะสามารถ deliver หุ้นได้ชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเราดูจากใน top five ที่เราเปิดเผยข้อมูลเนี่ยก็คือตัวแรกก็คือตัว ซี พี โอ นะครับนะซึ่งก็ยังมี earning growth ที่ค่อนข้างดีนะครับแม้ว่าจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการจะเพิ่มทุนเนี่ยแต่ว่าเราประเมินดูละว่าราคาที่มันลงมาเนี่ยมันมากกว่าที่จะไปเพิ่มทุนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเราก็เลย comfort ที่จะถือตัวเนี่ยเป็นเป็นอันดับหนึ่งในพอร์ตนะครับต่อมาเนี่ยบาร์เบลอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือเราเน้นหุ้นที่มีปันผลสูงในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าในช่วงนี้เราอาจจะหาหุ้น growth โดยรวมค่อนข้างยากหน่อยนะครับเราก็ play safe นะครับก็เอาเงินเนี่ยไปพักอยู่ในตัวหุ้นที่มันมีการปันผลเนี่ยค่อนข้างดีหรือว่าบางตัวเนี่ยมันก็จะมี story driver ของมันในในระยะถัดไปได้ซึ่งอันดับที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนะครับ dividend เนี่ยเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลย นะครับนะซึ่งอันนี้จะเป็นกลยุทธ์ณปัจจุบันนี้นะครับหลายท่านก็จะบอกว่าโอ้โหมันมันกองนี้มันจะเนิบเนิบหรือเปล่านะมันดูแต่แบบว่ามีหุ้นใหญ่ๆใช่ไหมฮะผมบอกว่าช่วงหนึ่งนะอย่างช่วงสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้หลังจากช่วงโควิดอ่ะในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ top five ในกอง Dynamic เรานะมีหุ้นอย่าง พี เอส แอล นะครับมีหุ้นอย่างศรีตรังอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้จำกัดนะว่าจะต้องเป็นหุ้นแบบ blue chip หุ้นใหญ่ๆนะบางครั้งเนี่ยหุ้นเล็กๆกลางๆนะที่มัน growth สูงๆซิ่งๆเนี่ยก็มีได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์นะครับการลงทุนในแต่ละช่วงซึ่งตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยนะนะหมายถึงว่าตอนนี้อีก target นึงอ่ะที่เรามองไปในช่วงนี้ก็คือว่าตอนนี้เราทำการบ้านอย่างหนักเลยนะเพื่อที่จะไปหาหุ้นที่มันถูก bomb down ลงมาที่มันที่ลงมาเยอะๆอ่ะแล้วเรารู้แล้วว่าจริงๆพื้นฐานมันยังโอเคอ่ะตอนนี้เราเข้าไปเฟ้นหาหุ้นเหล่านี้อยู่นะครับจะเป็นอีก target หนึ่งที่เราจะเอาเข้ามาอยู่ในพอร์ตการลงทุนนั่นเองอันนี้คือจุดเด่นแรกนะในเรื่องของกลยุทธ์ที่มันค่อนข้างยืดหยุ่น จุดเด่นจุดที่สองเนี่ยผมอยากจะให้ดูข้อมูลสถิติทางด้านล่างนะครับที่เขียนว่า tracking error นะครับ คือ tracking error คืออะไรนะครับ tracking error เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่ากอง active fund กองเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเหวี่ยงออกจากตัว set index เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งถ้ามันเป็น passive เลยอะ tracking error มันคือศูนย์นะครับแล้วก็โดยปกติกอง active fund ที่ผมเห็นเนี่ย tracking error มันก็จะมันก็จะขึ้นมาตั้งแต่ประมาณสัก สี่ห้า ประมาณราวๆนี้นะครับกอง Dynamic เองเนี่ยเราวิ่งตั้งแต่ สี่ถึงสิบ นะครับนะบางช่วงถ้าเราบู๊จริงๆนะ tracking error เคยขึ้นไปถึง สิบ ด้วยซ้ำไปนะครับมันก็คือเกิดจากจุดเด่นจุดที่ สอง ก็คือเรื่องของ high conviction นะครับก็คือการที่เราลงหุ้นน้อยตัวนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักในส่วนของตัวหุ้นใหญ่ๆ ใน top สิบ top ห้า เยอะๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดในภาพของตัว active share ที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็มีโอกาสที่จะสร้างนะครับตัวผลตอบแทนเนี่ยให้มากกว่าในในภาพของตัว Index ได้นะครับส่วนทางด้าน pie chart ทางด้านซ้ายบนเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเราไม่ได้ทำในเรื่องของ sector allocation มาก่อนนะมันคือการ sum up นะครับจากการที่เราไป bottom up หุ้นรายตัวจริงๆนั่นเองนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการ bottom up เนี่ยมากกว่านะครับไปดูใน detail ในหน้านี้นะครับอย่างที่ผมเรียนไปนะว่าอย่างตัวแรกที่เรามีเนี่ยอย่างตัว ซี พี โอ เนี่ยนะครับเพราะเราเห็นว่า growth เนี่ยมันน่าจะสามารถ achieve แล้วก็ deliver ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในฝั่ง barbell ส่วนแรกที่เรามองในเรื่องของตัว growth ในขณะที่เบอร์สองถึงเบอร์สี่เนี่ยถ้าไปดู dividend เนี่ย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แทบทั้งสิ้นเลยนะตามที่ผมได้บอกไปว่าตอนนี้ถ้าเราไปหาหุ้นใน Set Index เนี่ย dividend ที่แบบเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะมากนะแล้วก็เป็นหุ้นที่แบบพื้นฐานดีๆด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ detail กลยุทธ์ณปัจจุบันนะครับแล้วก็ไปดูในแง่ของตัวผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนเนี่ยผมคิดว่าเราดูสักประมาณสามปีห้าปีแล้วกันนะครับที่มันระยะยาวหน่อยแล้วก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับสามปีเนี่ยติดลบแต่ก็ต้องบอกว่าก็ติดลบตามสภาพตลาดนะนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับตัว peer กอง Active Fund เองด้วยกันเนี่ยติดลบประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับของเราเนี่ยประมาณลบสามแต่ว่าถ้าไปดูห้าปีเนี่ยปรากฏว่าเรายังสามารถยืนอยู่ในโซนบวกได้นะ <laughs> ยังอยู่ในแดนบวกได้นะครับก็บวกได้อาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ก็ต้องบอกว่าสภาพตลาดมันไม่ได้เอื้ออำนวยด้วยนะแต่ว่าถ้าเทียบกับตลาดโดยรวมแทบจะไม่ได้บวกเลยหรือว่ากอง Active Fund ในอุตสาหกรรมเนี่ยคือประมาณลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเราบวกได้ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ถือว่าฉีกจากคู่แข่งได้เยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลแล้วก็ความน่าสนใจในฝั่งของตัวกอง KF Dynamic นั่นเองนะครับก็ในฟีเจอร์ของกองทุนนะครับกองทุนนี้ก็ความเสี่ยงระดับหกนะครับไม่มีการจ่ายปันผลนะครับมีค่าธรรมเนียมแรกเข้าเนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ management fee เนี่ยปีละ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
อ่าครับผมสำหรับกอง KFDYNAMIC นะครับก็เป็นกอง Active Fund ของไทยที่ทำผลงานได้ดีมากนะในช่วงถ้ามองย้อนหลังไปนะครับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาไม่ว่าจะเป็นระยะยาวระยะสั้นเนี่ยก็สามารถทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับดัชนีเซ็ตนะครับ Index เราเห็นว่าตั้งแต่ year to date เนี่ยถ้าถ้านับล่าสุดนะผมกองทุน KFDYNAMIC เนี่ยติดลบน้อยกว่าดัชนีเซ็ตนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากการเลือกหุ้นที่เป็นหุ้นกลุ่มปันผลด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมครับด้วยความที่ว่าหุ้นกลุ่มนี้อาจจะลงน้อยกว่าตลาดเพราะว่ามี dividend ที่แข็งแกร่งนะครับที่เกิดขึ้นอ่ะแล้วก็ KFDYNAMIC เนี่ยกองนี้ก็เป็นกองที่เหมือนสมชื่อเขาเลยนะก็คือ Dynamic มีการปรับพอร์ตจัดสมดุลพอร์ตได้ตามสถานการณ์ตลาดในช่วงเวลานั้นนะครับเหมือนที่คุณเกียรติศักดิ์แจ้งไว้ว่าอย่างเช่นช่วงไหนที่หุ้น growth น่าสนใจเนี่ยอย่างหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางก็มีการเอาเข้ามาใส่ในพอร์ตเหมือนกันนะครับ